สวัสดีครับท่านสมาชิก เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับมาพบกันเช่นเคยครับมาวิเคราะห์เจาะลึกวันละสูตรสองสูตรนะครับนะวันนี้มาเน้นๆให้เลยครับนะหลักหน่วย ตัวเดียวหลักสิบสามตัวนะครับจับให้ สามตัวชุดเดียวไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดูนะครับนะ อ่าวันนี้ไม่มีกักให้แล้วนะครับให้ค่าชุดนักเรียนให้ท่านสมาชิกแล้ว พ่อแม่พี่น้องที่เปิดเทอมใหม่ๆกำลัง หาทุนทอนอันนี้หาทุนอยู่นะครับ อันนี้คือเผื่อถูกลอตเตอรี่ขึ้นมาก็ <laughs> รางวัลที่หนึ่งก็อย่าลืมอาจารย์นะครับ <laughs> ก่อนอื่นก็เช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะขอขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองตลอดมานะครับอ้าวอยากได้หวยเด็ดลงเข้าไปเลยนะครับเข้าไปเลยนะครับเข้าฟรีนะครับนะแอดนะ บี ที เก้าแปดเก้านะครับนะเข้าไปเลยมีหวยให้ท่านในเลือกนะครับมีหวยดีเด่นดังๆในนี้นะครับเพียบนะครับนะเข้าไปเลยนะครับเข้าไปเลยนะครับ อ้าววันนี้จะมาเสนอนะครับนี่ หลักสิบเดินดีนะครับสามตัวมาตัวเดินดีมากท่านสมาชิกนะอ่าทุนน้อยนะครับท่านหาสูตร น้อยๆว่างั้นเถอะนะอ่าคนแบบวัดดวงอ่ะเอาแบบสูตรตามใจท่านนะ <coughs> ท่านถ้าสูตรมาตรฐานก็ต้องหกตัวเจ็ดตัวที่สูตรมาตรฐานอันนี้สูตรแบบวัดดวงนะอ่ามันก็สามตัวมาตัวก็คือ มีสิทธิ์ถูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะตามเปอร์เซ็นต์นะถ้าตัวเดียวมาตัวเดียวก็คือมีสิทธิ์ถูก สิบเปอร์เซ็นต์ นะสองตัวมาตัวก็มีสิทธิ์ถูกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันตามลำดับเปอร์เซ็นต์นะครับนะห้าตัวก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs> นะครับอันนี้ก็ ย้อนหลังให้ดูมันก็เข้าทุกงวดแต่งวดนี้งวดที่สองนะครับงวดที่แล้วเข้าไปแล้วนะงวดที่แล้วเข้านะครับนี่ เข้านะครับอาจารย์ไปจับศูนย์ก็ถูกแล้วแต่ไปเล็งศูนย์สี่ไง ท้ายๆนะครับ ห้าแปดเก้านี่ครับหลักสิบนะมาตัวก็มาแปดเก้า เข้าแปดนะครับศูนย์สามสี่ก็เข้าศูนย์ห้าเข้าศูนย์นะครับหกเก้าศูนย์ก็มาเก้าสามนะครับมาเก้านะครับสามตัวมาตัวเก้าสองสามก็มาเก้านะครับนี่ตัวออกนะครับนี่ตัวเด่นนะครับ อ่าแปดหนึ่งสองมาตัวออกห้าหนึ่งเก้านี่ตัวออกนะครับเข้าใจตามนี้ด้วยอ่าวันนี้ หนึ่งสี่ห้าออกสี่หนึ่งหนึ่งอันนี้ตัวออกนะครับเข้าหนึ่งนะครับหนึ่งสี่ห้าตัวเก่านะครับออกหนึ่งเจ็ดนะครับ ห้าแปดเก้ามาตัวหลักสิบแล้วก็ออกหกห้าสองมาห้านะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับออกเจ็ดสามถูกนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งอีกครับออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งอีกอันนี้เลอะหน่อยนะครับ <laughs> เขียนไปเขียนไวเกินไปเขียนผิดนี่เลยเลอะหน่อยครับเจ็ดศูนย์หนึ่งออกเก้าศูนย์หกถูกนะครับหนึ่งสี่ห้าก็มาศูนย์หนึ่งเก้างวดที่แล้วหกเก้าศูนย์ก็มาศูนย์สามงวดใหม่นะครับสองห้าหกอ่า ให้ท่านเลือกก็เลยสองห้าหกนะครับนะสองห้าหกอ้าว มาดูครับมาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยไม่มีกักงวดนี้ให้เลยนะครับนะหลักหน่วยตัวเดียวมาตัวเดียวแบบคนทุนน้อยว่างั้นแบบวัดดวงก็ถึงมันจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อมันเดินต่อก็มีสิทธิ์มีโชคได้เหมือนกันนะครับหลักหน่วยตัวเดียวนะครับนะอ่าเดินแต่งวดนี้ครับกำลังเดินใสๆครับ หนึ่งตัวเดียวครับเนี่ยออกหนึ่งหนึ่งอ่าสี่หนึ่งหนึ่งนะหลักหน่วยนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวนะ งวดนี้เจ็ดตัวเดียวออกหนึ่งเจ็ดนะครับมานะครับตัวเดียวมาตัวเดียวนะท่านชอบหวยตัวเดียวทำได้เหมือนกันนะครับ สองตัวเดียวครับหลักหน่วยนะครับนะ สามตัวเดียวอ้าวหลักหน่วยนะครับนะ เจ็ดตัวเดียวอ้าวหลักหน่วยนะครับถูกนะครับหกตัวเดียวออกศูนย์หกนะครับถูกนะครับ เก้าตัวเดียวออกหนึ่งเก้านะครับสามตัวเดียวออกศูนย์สามหกตัวเดียวออกไหมครับรอหนึ่งมิถุนายนนะครับ <laughs> ออกไม่ออกดูหนึ่งมิถุนายนนะครับนะอ่านี่ นะครับตัวเดียวมาตัวเดียวครับนะอ่าหกนี่ทำเด่นทุกหลักนะแปลกนะ มีทั้งร้อยสิบหน่วยนะท่านผู้ชมแต่หลักร้อยงวดนี้เดี๋ยวเสนอดูจะอ่าหรือว่าหกนี้จะไปหน่วย ที่ว่าสูตรมาตรฐานได้หกกับแปดมันชนหกตัวนี้นะครับนะสูตรมาตรฐานมันมีสูตรนาทีทองมีอีกสูตรหนึ่งนะเออเรียงเบอร์ไม่รู้ไว้ไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ มันมาชนตัวนี้นะครับนะสองตัวมาตัวก็เดินดีเหมือนกันเดินเท่าๆกันนะครับเดินเท่ากันนะครับนะเดินเท่ากันไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับนะ นี่ครับนี่นี่ทำง่ายๆเดี๋ยวบอกเลยนะครับง่ายๆนี่ ใช้จุดเดียวครับท่านจะมีนี่รางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวนะ ดีว่าตรงกันไหมนะครับอ่างวดก่อนงวดหน้านี้มันออก เอ่อ เอ่อแต่เดินแต่งวดนี้นะครับดูนะครับเอานี้ทำท่านสมาชิกนะ ร้อยกับสิบเนี่ยบวกกันครับบวกกันด้วยบวกด้วยสองด้วยครั้งนะอ่าหนึ่งกับสี่บวกกันได้ห้าใช่ไหมบวกสองอีกทีหนึ่ง บวกสองได้เจ็ดเอาตัวแทนด้วยครับได้สองกับเจ็ดหลักหน่วยนี่ครับชนนะชนเจ็ดนะครับนี่มาเจ็ด ตัวนี้บวกกันครับนะ อ่าหนึ่งกับสี่บวกกันได้ห้าพอได้ห้าปุ๊บให้บวกสองคงที่นะครับ ห้าบวกสองก็ได้เจ็ดเอาตัวแทนด้วยครับรู้นะถ้าคิดหวยเป็นอ่าได้สองกับเจ็ดอีกนะครับงวดนี้ได้สองกับเจ็ดอีกนะครับเห็นไหมครับ ชนสองมาชนนะครับคนละสูตรนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเอาตัวนี้บวกกันครับหกกับห้าได้เท่าสิบเอ็ดเอาหนึ่งนะหนึ่งบวกสองได้ได้สามสามตัวแทนแปดสามกับแปดมาตัวชนสามเห็นไหมมาสามนะครับ นี่ดูว่ามันชนกับสูตรนี้ไหมนะครับเอาอันนี้สูตรง่ายๆครับนี่แปดกับเจ็ดบวกกันได้เท่าไหร่ท่านพ่อแม่พี่น้องอ่าบวกกันได้สิบห้าเอาห้านะบวกไม่ทนนะครับห้าบวกสองนะบวกสองคงที่ ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ด เจ็ดกับสองอ่าชนแล้วครับเจ็ดกับสองมาตัวชนเจ็ดตัวนี้นะอ่า เอาตัวใหม่ครับเก้ากับศูนย์ได้เท่าไหร่ครับได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งตัวแทนคืออะไรครับเป็นหกอยากรู้ตัวแทนเอาห้าไว้ในใจนะครับพอได้หนึ่งปุ๊บบวกห้าก็ได้หก หนึ่งกับหกมาตัวเอาชนหกนะครับ งวดนี้ได้ตัวเก่าครับ เก้ากับศูนย์ก็ได้เก้า เก้าบวกสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งกับหกนะครับก็มา งวดนี้จะผิดด้วยครับไปหลักสิบด้วย เก้ากับ เก้ากับเอเก้า เก้ากับศูนย์ก็ได้เก้า เก้าบวกสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งกับหกนี่งวดนี้เพี้ยนไปหลักสิบ <laughs> ไปหลักสิบนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยงวดนี้เพี้ยนนะไปหลักมาเป็นปกติมาหลักหน่วยตลอดงวดนี้เพี้ยนอ่างวดที่แล้วงั้น ได้สามนะครับ ได้สามเอหนึ่งบวก ศูนย์ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามกับแปดเนี่ยชนงวดที่แล้วไม่ชนไงได้หนึ่งกับหกอันนี้ได้เก้ามันคนเลยมันก็เลยบวกกันเลยนะครับนี่ไอ้นี่มันไม่ชนไง ดูจังหวะว่ามันชนไหมงวดที่แล้วชนนะได้สามกับแปดชนสามเอางวดใหม่นี่ครับเก้ากับศูนย์ ก็ได้เก้า เก้าบวกสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งกับหกเห็นไหมครับมันชน ชนตัวหกนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องอ่าเห็นไหมอ่าคนละสูตรนะครับสูตรนี้ก็นี่ไงไอ้สูตรที่ว่าตัวเดียวมาตัวเดียวนี่แคปหน้าจอนะครับคนละสูตรนะแต่สูตรนี้มันหลายจุดหน่อยทำให้มึนหน่อยครับจุดไอ้สูตรนั้นสูตรจุดเดียวสูตรที่ว่าหนึ่งกับหกนี่ สองตัวนี้บวกกันนะครับบวกกันแล้วก็บวกสองคงที่ แล้วก็เอาตัวแทนอ่าเก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้า เก้าบวกสองก็ได้หนึ่งอยากรู้ตัวแทนก็บวกห้า หนึ่งบวกห้าก็ได้หกไงหนึ่งกับหกพอดีมาชนหกตัวนี้นะครับนี่แคปหน้าจอเลยนะครับแคปนะท่านไปจดไม่ทันเราต้องแคปเลยนะปื๊ดเลยเดี๋ยวนี้โทรศัพท์รุ่นใหม่รูดสามนิ้วปื๊ดนะ แคปไว้เลยนะครับไม่เสียเวลานะนี่ตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับ ส่วนหลักสิบอืมหลักสิบก็ ให้ไปแล้วนะครับหลักสิบให้ไปแล้วนะอ่าหลักสิบให้ไปแล้ว หลักสิบให้ไปแล้วนะครับ หลักสิบนี่ครับนี่หลักสิบนะนี่หลักสิบนะครับนี่หลักสิบ สามตัวมาตัวนะครับสามตัวมาตัวนะครับแคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวยิงให้เลยนะครับมายิงให้เลยยิงให้เลย ยิงให้แล้วนะครับยิงไม่แล้วนะครับไม่มีกักนะครับให้ไปเลยนะครับเราได้บุญด้วยนะครับนะแต่เข้ามาก็ นะครับก็เฮกันแล้วกันนี่ครับนี่สามชุดหนึ่งมิถุนาบนนะครับเดี๋ยวงงอีกว่าบนหรือล่างอีก <laughs> เล่นบนล่างแล้วก็ยิ่งดีเนี่ยนี่ครับนี่ครับนี่ครับอ่านี่นะครับ นี่หนึ่งมิถุนานะครับหนึ่งมิถุนานะ นี่ครับนะให้แล้วครับสองหกห้าหกหกหกระวังนะพศ อ <laughs> อกต่างจังหวัดด้วยในงวดนี้ใช่ไหมได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าต่างจังหวัดนะ เอ่ออาจารย์ก็ได้ไม่เช็คหรอกเห็นสมาชิกบอกมาบอกว่าออกต่างจังหวัดออกมาหาสารคามเลยยังไงนี่เห็นเขาว่ามานะว่าจริงรู้เปล่าก็ไม่รู้เห็นสมาชิก เอ่อเข้ามาในไลน์นะครับนะ นี่ให้เลยชุดเดียวนะครับเจ็ดหกหก <laughs> ให้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะ <laughs> เจ็ดหกหก นะครับว่าเจ็ดหกเอ๊ะทำไมวางนะครับนะนี่ครับนี่ชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนะให้แปลกๆวันนี้นะอ่านะครับให้แปลกๆทำไมว่าแปลกๆนะเพราะว่างวดนี้มันออกต่างจังหวัดไง <laughs> กลัวเบิ้ลนี่ไง ทำไมว่านี่ครับนี่ไม่นี่นะ นะครับนี่อีกสูตรหนึ่งนะนี่แนวหนึ่งนี่เนี่ยหลักร้อยนะครับ แปดตัวเดียวออกแปดศูนย์ห้าศูนย์ตัวเดียวออกศูนย์เก้าสามหนึ่งตัวเดียวออกหนึ่งเก้าหนึ่งเอ้ยหนึ่งเก้าหกห้าตัวเดียวออกห้าหนึ่งเก้าสี่ตัวเดียวออกสี่หนึ่งหนึ่งสี่ตัวเดียวออกสี่ หนึ่งเจ็ดอันนี้เขียนสี่หนึ่งเจ็ดมาเขียนสี่หนึ่งหนึ่งสองครั้ง <laughs> ในสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็ออกนี่ไงหกตัวเดียวออกหกห้าสองแปดตัวเดียวออกแปดเจ็ดสามเก้าตัวเดียวออกเก้าศูนย์เจ็ดเก้าตัวเดียวออกเก้าศูนย์หกศูนย์ตัวเดียวออกศูนย์หนึ่งเก้าเก้าตัวเดียวออกเก้าศูนย์สามงวดนี้เจ็ดตัวเดียวครับ <laughs> เจ็ดตัวเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เจ็ดตัวเดียวนะครับชอบก็เอาลองไปดูนี่ ก็เลยวางให้ชุดเดียวเลย ก็เลยวางให้ชุดนี้เลยพ่อแม่พี่น้องนี่วางให้ชุดนี้เลยนะครับวางให้ชุดนี้ไปเลยเจ็ดหกหก <laughs> มาไหม ดูว่าจะมาไหมนะทำไมหกนะครับ แทบคนไม่ให้จับล็อกไม่จับเลยแหละไอ้ตัวนี้ถ้ามาก็ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวแหละถูก <laughs> แทบคนไม่ค่อยถูกเลยไม่เอาเลยแหละไอ้หวยเบิ้ลนี่คนยิ่งไม่ชอบเลยนะครับนี่ครับชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนะอ่าให้แล้วไม่มีกั๊กให้แล้วชุดเดียวชุดเดียวนะครับนะเจ็ดหกหกนะครับอยากได้หวยเด่นหวยดังก็นี่ แอดเข้านี่เลยนะครับนี่ นี่ครับแอดเข้าไปเลยนะครับนะแอดเข้าไปห้องนี้มีหวย ดีๆเยอะแยะนะครับเข้าไปเลยนะครับนะ นี่ครับ ก่อนอื่นก็เช่นเคยนี่คำเตือนเตือนแล้วเตือนอีกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับก่อนจะเชื่อใครฟังใครก็ อยู่ที่ตัวเราเองนะไม่มีใครบังคับท่านได้อยู่ตัวท่านเองนะครับก่อนจะเชื่อใครก็ ฟังคำเตือนด้วยอันนี้คือแบ่งปันนะครับชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านอยู่แล้วอันนี้คือการคาดคะเนล่วงหน้าน่าจะเป็นได้นะมันมีผิดมีถูกการคำนวณหวยนะครับนะไม่ใช่ว่าจะถูกตลอดผิดตลอดใครจะมาติดดูนะครับนะมันก็มีผิดมีถูกละสูตรนะครับนะชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านก็รู้อยู่แล้วนะครับคือการคำนวณการคาดคะเนเป็นนัก เสี่ยงเป็นนักมวยไม่ต้องกลัวเจ็บถ้าเป็นนักเล่นไม่ต้องกลัวเสีย <laughs> ก็เหมือนกันแหละครับนะถ้าเป็นนักมวยถ้ากลัวเจ็บไม่ต้องไปขึ้นต่อยอ่าอันนี้มันของเสี่ยงอยู่แล้วนะกลัวว่ามันจะเสียไม่ต้องเล่นเลยครับนะอ่าเอาเงินพับใส่กระเป๋าไว้เน้นๆกอดแน่นๆไว้ก็ไม่นี่อันนี้มันคือของเสี่ยงนะครับของเสี่ยงนะครับของธรรมดาผิดถูกก็อย่าว่ากันอันนี้คือให้แล้วสามชุดนะตรงๆนะครับแค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ